สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษา รับโปรเน็ตเรียนออนไลน์ เช็คเงื่อนไขด่วนเลยค่ะ โดยกสทช นะคะ ออกสี่มาตรการช่วยเหลือประชาชนและสนับสนุนภาครัฐ พร้อมให้บริการแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสำหรับนักเรียน ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน เป็นเวลา สอง เดือน ใช้งานผ่านมือถือไม่จำกัดสำหรับแอปพลิเคชันเพื่อการเรียนค่ะ โดยเริ่มช่วยตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ ครอบคลุมนักเรียนนักศึกษา กศน กลุ่มอาชีวศึกษาด้วยค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ โดยโครงการนี้นะคะ ช่วงเวลาสนับสนุนก็คือ สิบห้า สิงหาถึง สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับ หนึ่ง นักเรียนอนุบาลถึงมัธยมศึกษาสังกัดสพท สอง นักเรียนอาชีวศึกษา และ สาม กศน นะคะ ที่มีการเรียนการสอนออนไลน์ วิธีสมัครนะคะ ก็สมัครผ่านโรงเรียนของตนเองค่ะ และโรงเรียนเนี่ยรวบรวมส่งให้ต้นสังกัดเท่านั้น โดยมีเงื่อนไขคือเลือกรับสิทธิสนับสนุนเน็ตมือถือหรือเน็ตบ้านอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนหนึ่งคนได้รับหนึ่งสิทธิ์ กรณีเน็ตบ้านหนึ่งบ้านได้รับเพียงหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นค่ะ โดยการสนับสนุนของสำนักงานกสทช นะคะ ช่วย top up แพ็กเกจเน็ตมือถือให้เบอร์ที่นักเรียนใช้เรียนออนไลน์ โดยสำหรับระบบเติมเงินและรายเดือนค่ะ ยกเว้นเบอร์ที่มีแพ็กเกจ Unlimit อยู่เดิม ความเร็ว สี่ เมกะไบต์ขึ้นไปและทิมเซฟ และก็สามารถใช้งาน Unlimit ได้นะคะสำหรับแอปพลิเคชันเพื่อการเรียนการสอนค่ะ ปริมาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย สอง กิกะไบต์ทีเดียวสำหรับใช้งานอื่นๆนะคะ หากย้ายค่ายจะหมดสิทธิ์ทันทีค่ะหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ กสทช เนี่ยก็จะช่วยจ่ายค่าเน็ตบ้าน โดยหักจากบิลค่าบริการเดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้ยังไม่รวมแวตภาษีนะคะ เป็นเวลา สอง เดือน จบไปแล้วนะคะ กับรายละเอียดของมาตรการช่วยค่าเน็ตเรียนออนไลน์ แพ็กเกจมือถือเน็ตบ้าน เพื่อช่วยในเรื่องของการศึกษาของเด็กไทยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ